Sajaboys แอนิเมชันที่หล่อที่สุดในตอนนี้และที่สำคัญเพลงเพราะมาก K-pop Demon Hunter มาแรงแซงโค้งและขึ้นอันดับหนึ่งของ Netflix เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน หนังเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของวงการ K-pop ซึ่งเบื้องหน้าเนี่ยพวกเธอเนี่ยก็เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งของเกาหลี แต่เบื้องหลังแล้วเนี่ยพวกเธอทำหน้าที่ hunter เพื่อปกป้องแฟนคลับของเธอจากเหล่าปีศาจนั่นเอง แล้วจะเป็นยังไงถ้าต้องมาฟาดฟันกับวงบอยแบนด์หนุ่มหล่อที่บอกเลยว่าหล่อจริงแก แล้วพวกเนี้ยก็คือเป็นปีศาจที่ปลอมตัวลงมาเป็นเทพบุตรที่หล่อมากขนาดเป็นอนิเมะนะก็คือหล่อสุดๆ แล้วมันก็จะมีการแย่งแฟนคลับเพื่อเอาดวงวิญญาณของแฟนคลับ เรื่องนี้จะเป็นแอนิเมชันที่มีความ musical เพลงประกอบในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีความเป็น K-pop หนังหนึ่งชั่วโมงครึ่งและเพิ่งปล่อยมาได้ไม่ถึงอาทิตย์ เพลงเนี่ยขึ้นชาร์ตเยอะมากๆ และที่สำคัญคือเพลงเพราะทุกเพลง เขามีพากย์ไทยด้วยนะ เราบอกเลยนะว่าพากย์ไทยดีมาก ปรบมือให้ทีมพากย์ไทยทุกคน เรารู้สึกว่าเพลงเปิดตัวเพลงเดบิวต์เลยละกัน มีความกลิ่นอายแบ็คพิงค์สุดๆแล้วก็เพลง Soda Pop เนี่ยมีความจองกุกมากๆ เป็นสิ่งที่เรามโนจิตคิดไปเอง เพื่อนๆน่ะคิดเหมือนเราหรือเปล่า คอมเมนต์คุยกันไว้ด้วยนะ เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนน่ะดูเรื่องนี้เรานึกถึงใครบ้าง